ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องตาสองฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ พอดีน้องที่บ้าน หาซื้อสบู่ตกปลาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอาสาว่าทำให้ละกันจากประสบการณ์ที่ตกปลามาก็เคยทำใช้งานเองอยู่ก็ใช้ได้ผลอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาดู วัตวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำเขานะครับ แล้วก็วัตถุดิบของเขานะครับทำง่ายๆครับเพื่อนไปตาม ร้าน สัมมาชีพนะครับ พวกทำสบู่น้ำยาล้างจานอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะครับ อย่างของผมวันนี้ส่วนผสมของผมก็จะมี อันนี้นะครับเบสสบู่ครับ เบสสบู่เป็นกลีเซอรีนนะครับ เอาไว้สำหรับทำสบู่ครับ ชนิดขุ่นนะครับ ชนิดขุ่นเพื่อนๆ เอาไว้ทำสบู่ครับ ดัดแปลงได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจบสูตรนี้ครับ สามารถเอาไปทำเป็นสบู่ล้างหน้าสบู่ถูตัวได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะเอา จะมาทำสบู่ตกปลานะครับ ที่สองก็จะเป็นหัวอาหารครับ หัวอาหารนี้ผมเล่นเป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ ปลาดุกครับ ก็ประมาณนี้ และนี่เลยครับสำคัญที่สุดครับของการทำ เหยื่อสบู่ตัวนี้นะครับ ก็คือไขวัวครับ ไขวัวที่เขาเอาไปทำกับเหยื่อตกปลากดอะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามท้องตลาดหรือไม่ก็ Lazada ก็มีนะครับ ผมก็เลือกสั่งกับ Lazada ครับ ง่ายนิดเดียวครับ ไขวัวนะครับ เป็นไขวัวเจียวครับ อย่างดีเลยครับ ก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็แม่พิมพ์ของเขาครับ บล็อก ไว้เทสบู่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ตามส่วนผสมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับโอเคครับ ครับ ก่อนอื่นเราจะมาละลายเกสลีนครับ เกสลีน สำหรับทำสบู่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆแล้วกันนะครับอ่า ผมจะเก็บของก่อน ครับ อ่าเดี๋ยวเราลากเตามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น ครับก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ก่อนแรกก็ละลายเกสลีนก่อนนะครับ ใช้ไฟเบานะครับเพื่อนๆ ครับใช้เป็นไฟเบาๆหน่อยครับ เพราะเขาละลายง่ายครับ ใช้ไฟเบาๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่า มาเห็นไหมครับ ไฟเบาๆเลย ก็จะไม่ไหม้ครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราลง เจสลีนสบู่ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆโอ้ไฟแรงครับไฟแรงครับไฟแก๊สตัวนี้เราก็จะใส่ไขวัวลงไปด้วยเลยนะครับตามลงไปเลยครับไขวัว เพื่อละลายเขานะครับ อืม เห็นไหมครับ ไขวัวนี่คือตัวส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับในการทำเหยื่อ แม้แต่กระทั่งเหยื่อปลากดนะครับ ครับ ให้เราเจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เจียวไปเรื่อยๆครับ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ พยายามเคี่ยวเข้าไปนะครับเพื่อนๆทำตามคลิปได้เลยครับ ก็อย่างกรณีสมมติถ้าเพื่อนๆจะเอาไปทำสบู่แบบว่าใช้งานเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่ไขวัวหรือหัวอาหารลงไป ครับ จะได้ครับ หลักสูตรเดียวกันกับการทำสบู่ครับพอดี ตอน ตอนเด็กก็คุณครูให้ลองทำสบู่ครับก็เลยได้วิธีนั่นแหละครับมาทำเป็นเหยื่อใช้เองครับ สมัยก่อน สบู่ตกปลา ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะครับหน้าน้ำที่ว่าคลองมันเริ่มแห้งนะครับเหยื่อประเภทนี้ก็เอาไปใส่เบ็ดปักนะครับก็จะกินดีมากเลยครับ สำหรับปลาที่เคยใส่ได้ก็ปลาเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ทั้งปลาดุกปลากดปลาช่อนก็เคยโดนนะครับก็จะมานี้แหละครับ หลังจากที่เราละลายได้ปั๊บเราจะใส่ผงหัวอาหารลงไปนะครับ ครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับให้เราละลาย นี่ครับเห็นไหมครับสบู่ปลากด สบู่ ตกปลา สามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ นี่ครับ ทำง่ายไหมล่ะครับเพื่อนๆหลักๆสำคัญเลยเพื่อนๆก็ต้องหา ตัวเนื้อสบู่กับ อันนั้นให้ได้นะครับกับพวกไขวัวครับเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยครับ อืม อันนี้เนื่องจากเตาแก๊สของเราไฟแรงมากเลยนะครับ ต้องลดไฟก่อน คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ เขาจะเข้มข้นประมาณนี้แหละครับเพื่อน ครับ ต้องคนนะครับเพื่อนๆเพราะถ้าเราไม่คนเดี๋ยวเขาจะไหม้ครับขนาดเราดับไฟแล้วเขาก็ยังมีความร้อนอยู่นะครับ ปลาก็แทบจะทุกชนิดครับ สมัยเด็กครับ ใส่ ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้สักพักนะครับเดี๋ยวเราจะมาเท ลงบล็อกของเรานะครับ ให้เขาเย็นสักหน่อยก่อน ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เนื้อสบู่เริ่มเย็นลงสักหน่อยก็เราก็จะมาเทลงบล็อกกันเลยนะครับ ครับ เพื่อนๆก็สามารถทำงานใช้งานเองได้นะครับ อยากเติมนั่นเติมนี่ก็เติมได้นะครับอย่างเช่นเติมสีนะครับให้สีเขาออกมาสวยก็เติมได้นะครับแต่เน้นอย่างเดียวว่าขออย่ามีกลิ่นพวกน้ำหอมนะครับเพราะว่าเราเอาไปตกปลากันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันไม่เข้าครับ อย่างที่ผมบอกว่าหัวใจสำคัญของเขาเลยนะครับมันวัวครับไขวัว จัดสั่งใน Lazada เลยครับง่ายดี แต่หาไม่ได้แต่มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่าเขาบวกค่าขนส่งครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้เนื้อสบู่ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เอ่อเราจะทิ้งไว้เขาเซ็ตตัวประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับถึงมาแกะออกจากแบบนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา พอดี กะพลาดไปหน่อยครับไม่เต็มบล็อกครับ หัวอาหารที่ใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับเพื่อนๆ ครับ ทำใช้งานเองก็ไม่ต้องสวยงามมากก็ได้ครับ <laughs> วิธีใช้งานของเขาก็คือ เวลาเพื่อนๆจะใช้ก็ เอาไปหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าขนาดพอดีคำของปากปลานะครับ โอ้กะกะเอาก็ได้ครับ แล้วก็ไปปักใส่เบ็ดทิ้งไว้ครับ ครับ ก้อนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาแกะแบบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาตามดูแล้วกัน โอเคครับ ครับ หลังจากที่เรา ทิ้งไว้จนเซ็ตตัวนะครับ สบู่ของเราเนื้อของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เนื้อเนียนครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากบล็อกเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อสบู่ของเรานะครับ เขาจะเนียนขนาดไหนเกาะตัวไหม อ่าครับ เนี่ยครับสบู่ตกปลา เห็นไหมครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ อืม อย่างของผมกรณีนี้คือ เอ่อ น้องเขาหาซื้อไม่ได้ก็เลยฝากให้ผมทำให้ครับ หลักๆเน้นเลยนะครับ ก็ไขวัวนะครับ เพื่อนๆ เป็นสูตรเดียวกับที่ใช้ทำเหยื่อปลากดเลยนะครับ ครับ ดูความเนียนของเขานะครับ อืม สวยไหมครับ อืม ก็วัสดุวัตถุดิบต่างๆหลักๆก็จะหาซื้อได้ตามร้านสัมมาชีพครับ พวกร้าน พวกสบู่ทำสบู่ทำน้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาง่ายครับเพื่อนๆ แต่สำหรับไขวัวนี้ถ้า หาไม่ได้ผมก็แนะนำเลยนะครับ ใน Lazada มีอยู่นะครับ อลองพิมพ์เข้าไปว่าไขวัวครับ โอเคครับ จบทริปการทำสบู่แบบง่ายๆใช้เองที่บ้านนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดี เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันให้ดูทำกันให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ